โอ้ยนี่มันตลาดหรือป่าช้าพี่น้องเอ้ยตั้งร้านตั้งแต่ตีห้าครับยังขายไม่ได้สักตัวไม่เปิดปีนี้แล้วก็ตลาดนี้ครับนะฮะสุขุมวิทสุขุมวิทนะครับไม่ได้มากันเป็นปีสองปีนะครับ
ยังไม่ได้เปิดเบนเลยพี่น้องอ้ายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องอ้ายโดเซเดสุขุมวิทสุขุมวิทโดเซไม่ได้เปิดเบนเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้มาปีสองปีโอ้ยเงียบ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 จริงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้นะนี่ฮะพ่อค้าเสื้อผ้านะครับเขาก็บอกอ๋อยังไม่ได้เปิดบินยังไม่ได้เปิดบินอะไรพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเนาะสุขุมวิทสุขุมวิทมันเป็นยังไงเนาะนี่เห็นไหม <coughs> สุขุมวิทใจกลางกรุงเทพ <coughs> นะครับ นี่ขนาดพ่อค้ามาตั้งร้านแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ยโดเสียโดเสียตั้งร้านแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นะ ขายไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยดูดูมันเศร้าดูมันเงียบนะมันนะอีกร้านหนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าตลาดนัดนะครับเป็นแบบเสื้อกันหนาวกันหนาวยังไม่ทันได้หนาวเลยพี่น้องเอ้ยร้อนมีแต่ร้อนมีแต่ร้อนกับร้อนกับร้อนกับร้อนนะคนก็เงียบเหงานะเออดูสิฮะ นี่พ่อค้าแม่ค้าพากันโอดพากันโอยกันนะ เออนั่นแหละครับสภาวะเศรษฐกิจสภาวะตลาดมันเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ยนะ อืมอ้าวแหกตากันดูครับแหกตากัน นะอีอุงอิง <coughs> นะอย่ามัวแต่เป็นนิรโทษกรรมพ่อมาเออ <coughs> ก็เห็นข่าวว่าล่าสุดนี้เห็นให้อะไรนะ ให้ไอ้กรมราชทัณฑ์เนี่ยออกกฎหมายว่าโอ้ให้ไปพักอยู่ที่บ้านก็ได้ว่าอย่างนั้นป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยดูสินะคนไทยมีเกียรติมีกินมีใช้นี่คือพ่อมันใช่ไหม <laughs> เนี่ยมีกินมีใช้นี่คือพ่อมันอย่างเดียวเลยนะครับได้นอนออกโรงพยาบาลไปนอนบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนะพ่อค้าแม่ขายก็เงียบกันต่อไปดูสิเออ นะ เออ ก็เลือกกันเข้าไปนะครับสมัยหน้าก็เลือกกันเข้ามาอีกเลือกกันเข้ามาเยอะๆนะ ไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกกันเข้ามาเลือกกันเข้ามานะครับไอ้พวกด้อมส้มอ่ะเลือกกันเข้ามาเลือกกันเข้ามาทั้งกรุงเทพอ่ะ <coughs> นะ เออเลือกกันเข้าไปนะครับเลือกกันให้บ้านเมืองชิบหายกันต่อไปนะนี่สุขุมวิทดินแดนด้อมส้มเลยนะครับสุขุมวิทใจกลางเมืองแท้ๆนะเออดูสิฮะเงียบกิ๊บเลยนะครับ นะโอ้แต่ก็ แอดมินก็แปลกใจเหมือนกันนะขนาดไอ้พวกด้อมส้มนะมันมาปิดถนนอนุสาวรีย์มันมาปิดถนนจุดพลุจุดอะไรคนกรุงเทพก็ยังเลือกมันนะคิดดูสิ เออแปลกไหม นะครับมันมาทำความเดือดร้อนนะมันมาเผาดินแดงมันมาเผาตู้มันมาเผาอะไร รถโอ้โหเผาแบบ นะเผารถตำรวจอย่างเงี้ยเผาตู้จราจรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนกรุงเทพก็ยังเลือกมันนะคิดดูคิดคิดได้ไงวะ คนกรุงเทพมันเลือกตั้งไม่เป็นนี่หว่า นะ มันเลือกตั้งตามกระแสนี่หว่าพอถึงเลือกตั้งทีโอ้ยเขาก็หาเสียงทีโอ้ยนะหาเสียงกันคึกคักเลยไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆหาเสียงเชียร์ด้อมส้มด้อมส้มด้อมส้มกัน นะเออก็เลือกแห่ตามเลือกด้อมส้มกันโอ้โหเลือกกันทั้งกรุงเทพ นะครับเป็นไงล่ะเงียบทั้งกรุงเทพเลยตอนเนี้ยนะสุขุมวิทยังเงียบเลยดูสิอ๋อเปิดบินไม่ได้เลยพี่น้องเปิดบินไม่ได้เลยเห็นไหม <coughs> มันเงียบทั้งกรุงเทพจริงๆนะไม่ใช่เงียบแค่สุขุมวิทนะประตูน้ำก็เงียบนะครับโบเบ้ก็เงียบ หลายๆที่อ่ะตลาดหลายๆที่เงียบหมดเลย นะครับคนกรุงเทพนี่มันเลือกตั้งไม่เป็นเลือกตั้งไม่เป็นนะ เออมันเลือกตั้งตามกระแสมันเลือกไอ้ด้อมส้มมันคิดได้ยังไงวะมันไปเลือกพรรคไอ้ล้มเจ้ามันคิดได้ยังไง เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า นะครับเงียบเลยเห็นไหมเออไอ้พวกด้อมส้มไม่ออกมาซื้อด้วยนะครับเพราะไอ้พวกด้อมส้มมันก็ไม่มีตังค์ นะเออด้อมส้มก็อยู่บ้านเงียบๆง้องๆง่อยๆไปนะ เออ เนี่ยเป็นไงล่ะนะครับ <laughs> เลือกด้อมส้มกันมาดีนักนะเออแล้วจะไปถามไม่เกี่ยวอะไรกับพวกด้อมส้มก็เกี่ยวดิถ้าไม่เลือกด้อมส้มไปเลือกลุงตู่วันนี้ก็ขายดิบขายดีไปแล้วใช่ไหม เออถ้าเอาคะแนนเทไปให้ลุงตู่ก็จบแล้ว นี่ไปเลือกอะไรพวกด้อมส้มโอ้เลอะเทอะมากนะครับไอ้พวกด้อมส้มนี่มัน นะมันหัดสมองหางอึ่งจริงว่ะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ